คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ไม่ใช่จุดยืนเป็นวิถีชีวิต ไม่ง่ายเสียแล้วครับ พรรคภูมิใจไทยประกาศจุดยืนสวนทางกับพรรคเพื่อไทยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่าโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะบรรลุเป้าหมายต้องออกแรงเพิ่มอีกหลายเท่า และอาจไม่สำเร็จ ย้ำกันอีกครั้งครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเสนอโดยพรรคเพื่อไทย 6 ประเด็น 1. แก้ไขวงเล็บ 7 ของมาตรา 98 ซึ่งปัจจุบันกำหนดห้ามผู้ที่เคยรับโทษจำคุกโดยพ้นโทษยังไม่ถึง 10 ปีสมัครสสหรือเป็นรัฐมนตรีเว้นแต่ความผิดที่กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ แก้ไขเป็นให้รวมความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วย 2. แก้ไขวงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ของมาตรา 160 คุณสมบัติรัฐมนตรีโดยปัจจุบันวงเล็บ 4 กำหนดว่าต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แก้เป็น ไม่มีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ประจักษ์ว่าไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตและให้ถือการกระทำดังกล่าวนับตั้งแต่ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมบังคับใช้ ส่วนวงเล็บ 5 เรื่องจริยธรรมแก้ให้ชัดเจนว่าผู้เป็นรัฐมนตรีต้องอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดีในศาลฎีกากรณีฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยวงเล็บ 7 คนที่เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกแม้คดียังไม่ถึงที่สุดหรือมีการรอลงโทษซึ่งปัจจุบันห้ามเป็นรัฐมนตรีนั้นแก้เป็นให้นำกรณีดังกล่าวเป็นเหตุความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 แทน 3. เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและจริยธรรมที่กำหนดเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีนั้นรัฐธรรมนูญให้นำไปใช้กับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระด้วยจึงแก้ไขมาตราที่เกี่ยวข้องให้สอดคล้องกัน โดยแก้ไขมาตรา 201 มาตรา 202 มาตรา 222 มาตรา 228 มาตรา 232 มาตรา 238 และมาตรา 246 4. แก้ไขเพิ่มเติมเรื่องมติและคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 211 ปัจจุบันคำวินิจฉัยให้ถือเสียงข้างมากแก้ไขเป็นถ้าเป็นการวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสส สว สิ้นสุดลงหรือความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวการวินิจฉัยว่ามีการฝ่าฝืนตามมาตรา 144 ให้ใช้เสียง 2 ใน 3 ของตุลาการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ และการแก้ไขเรื่องคำวินิจฉัยที่ผูกพันกับทุกองค์กรนั้นให้เฉพาะคำวินิจฉัยที่เป็นประเด็นหลักโดยตรงของเรื่องที่วินิจฉัยเท่านั้นที่จะผูกพัน 5. แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 235 กรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่ามีความผิดคดีอาญาร่ำรวยผิดปกติหรือศาลฎีกาพิพากษาว่ามีการกระทำที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงโดยปัจจุบันให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งโดยไม่มีกำหนดเวลาและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งอีกไม่เกิน 10 ปี แก้ไขเป็นให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งมีกำหนด 5 ปีแต่ไม่มีการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 6. แก้ไขหมวด 15 เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเพิ่มเป็นวรรค 2 ของมาตรา 255 กำหนดให้การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สามารถทำได้ แก้ไขวงเล็บ 8 ของมาตรา 256 เดิมกำหนดว่าการแก้ไขในเรื่องต่างๆทั้งการแก้ไขหมวด 1 หมวด 2 การแก้ไขเกี่ยวกับคุณสมบัติอำนาจหน้าที่ขององค์กรต่างๆก่อนนำร่างรัฐธรรมนูญขึ้นทูลเกล้าต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติก่อนนั้นแก้ไขเป็นเฉพาะการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 1 บททั่วไปหมวด 2 พระมหากษัตริย์และการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่านั้นที่ต้องจัดทำประชามติ คือทั้งหมดนี้เพื่อคนโกงชัดๆหากพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติเอาด้วยกับพรรคเพื่อไทยมันก็ไม่ต่างกับการร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่ออุปถัมภ์คนโกง วันนี้ดูเหมือนสถานการณ์เปลี่ยนพรรคภูมิใจไทยประกาศจุดยืนไม่ร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญกับพรรคเพื่อไทย คำตอบจากปากอนุทินชาญวีรกูลคือมันไม่ใช่จุดยืนแต่มันเป็นวิถีชีวิต Way of Life คนการเมืองเป็นคนสาธารณะถ้าไม่อยากให้ตรวจสอบก็เล่นการเมืองไม่ได้การเข้ามาการเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐมนตรีแค่เป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานุการหรือรับตำแหน่งใดๆทางการเมืองกรรมการรัฐวิสาหกิจก็ต้องแจ้งทรัพย์สินแล้วนั่นคือบทแรกของการตรวจสอบผมคิดว่าคนที่มาทำงานสาธารณะรับใช้บ้านเมืองใช้อำนาจรัฐในการบริหารราชการแผ่นดินก็ต้องรับการตรวจสอบเป็นการ check and balance ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวการตรวจสอบนักร้องมีอยู่ทั่วไปเขาก็ร้องได้ ในสิ่งที่เราทำผิดถ้าเราไม่ได้ทำผิดพิสูจน์อย่างไรก็ไม่ผิดเขาก็มีความเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีหรือถูกฟ้องร้องทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่า คิดได้แบบนี้นับว่าประเสริฐครับนักการเมืองจำต้องถูกตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนเพราะเป็นผู้ใช้อำนาจรัฐซึ่งเต็มไปด้วยผลประโยชน์ต่างๆมากมาย หากนักการเมืองทำงานเพื่อประชาชนจริงๆก็ไม่มีเหตุอะไรต้องเกรงกลัวการตรวจสอบแต่เนื้อหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยนั้นมันประเจิดประเจ้อ เปิดทางให้คนไม่สะอาดเข้าสู่การเมืองง่ายขึ้น เข้ามาแล้วทำผิดก็แก้ไขให้อัตราโทษน้อยลง ประชาชนจะยอมให้พรรคเพื่อไทยทำเช่นนี้หรือครับ พรรครวมไทยสร้างชาติตามภูมิใจไทยมาติดๆเคาะมติไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของมาตรฐานทางจริยธรรมของนักการเมือง ให้นักการเมืองมีความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสไร้ประวัติด่างพร้อย ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ยังเงียบกริบ อย่ายึดอยู่กับเสถียรภาพของรัฐบาล พูดง่ายๆ อย่าให้ความอยากเป็นรัฐบาลมาอยู่เหนือความถูกต้อง ฝั่งสวก็เริ่มเปล่งเสียงแล้ว ไม่ใช่คนชั่วกลัวอะไร ก็เหลือแค่พรรคเพื่อไทยกับพรรคส้มที่จะรวมหัวกันชำเรารัฐธรรมนูญ อย่างที่บอกมันไม่ง่าย ขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยประกาศยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยผ่านการทำประชามติก่อน ก่อนจะไปถึงจุดนั้นต้องบอกกับประชาชนให้ชัดว่าการันตีได้หรือไม่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะดีกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน รัฐธรรมนูญ 2560 มีบทบัญญัติและหลักการหลายส่วนที่แตกต่างไปจากรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านๆมา ทั้งในส่วนขององค์อำนาจหลักของประเทศได้แก่บริหาร นิติบัญญัติและตุลาการ รวมทั้งองค์กรอิสระ นอกจากนี้ยังได้ริเริ่มให้บัญญัติหมวดใหม่เพิ่มเติมขึ้นอีก เช่นหมวด 5 หน้าที่ของรัฐ และหมวด 16 การปฏิรูปประเทศ ซึ่งไม่เคยมีในรัฐธรรมนูญฉบับใดมาก่อน ฉะนั้นอย่าสักแต่คิดว่ารัฐธรรมนูญ 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการไม่มีความเป็นประชาธิปไตย แล้วหรือทิ้งหมด ศึกษาให้ดีเสียก่อนว่าทำไมพรรคเพื่อไทยถึงกลัวรัฐธรรมนูญฉบับนี้นักหนา แยกน้ำแยกเนื้อให้ชัดเจน ทำให้เป็นวิถีชีวิต